สูตรผสมใบชาทั้งชาไทยหรือว่าชาเย็นแล้วก็ชาเขียวนะครับ ใช้ใบชาของอะไรนะครับที่ผสมออกมาแล้วสีไม่เข้มหรือว่าไม่จางจนเกินไปครับผม และมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ไว้ดูแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูชาเขียวก่อนเลยนะครับ พี่บิ๊กจะใช้ชาเขียวตรามือสูตรนี้เลยนะครับผมตามที่เห็นนี่เลยนะครับ เป็นชาเขียวที่ผสมกลิ่นมะลิลงไปนะครับ แล้วก็พี่บิ๊กจะกลบกลิ่นมะลิลงนะครับ ด้วยชาเขียวช้างทองถุงนี้เลย นอกจากจะได้ความหอมแล้วนะครับ ยังทำให้ชาเขียวของเราเนี่ยสีเข้มขึ้นนะครับ ทุกคน อัตราส่วนในการใช้เนี่ยใช้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ชาตรามือหนึ่งร้อยกรัม ชาตราช้างทองเนี่ยก็หนึ่งร้อยกรัมประมาณนี้นะครับผม สามารถนำไปชงได้ทั้งเมนูสูตรห้าลิตรชงเหยือก ชงขวด ชงโหล หรือว่าชงเป็นแก้วก็ทำได้เช่นกันครับ มาดูในส่วนของชาไทยหรือว่าชาเย็นนะครับ ใช้ชาตรามือห่อสีแดงถุงนี้เลยนะครับผม จะมีกลิ่นหอมที่ละมุนแล้วก็กลมกล่อมนะครับ เป็นชาไทยที่มีส่วนผสมของกลิ่นวานิลานะครับผม พี่บิ๊กจะนำมาผสมกับชาห้าห้าห้านะครับ เป็นสูตรชาชักนะครับทุกคน จะทำให้ชาไทยของเราเนี่ยมีสีที่เข้มขึ้นแล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ใช้ปริมาณเท่ากันเลยนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม ใครอยากให้มีความหอมมากขึ้น อย่าลืมชักชากลับไปกลับมา ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะครับ พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับผม สวัสดีครับ